สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ กับรักหรือหลอกค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่ คนโสดค่ะ นะ วันฮาโลวีนค่ะ ต่อไปยาวๆ เดือนพฤศจิกายนค่ะ คนโสดนะคะ เจ็ดใบค่ะ นะ ถ้า รัก ที่ไม่ไหวจะทน ก็ต้องถอยไปให้ห่างนะ ไปหาความมั่นคง ในระดับ นะ ระดับต้นนะ ระดับต้นของการ มีความรักนะคะ ต้องมั่นคงค่ะ จึงจะต่อยอดไปยาวๆได้ นะ การเริ่มต้น นะ จึงจะเดินหน้าต่อไป นะ สู่ความมั่นคง ของชีวิตค่ะ บาลานซ์ลงตัวได้ค่ะ จึงจะต่อยอดเริ่มต้น ธุรกิจร่วมกันได้นะ คนโสด ถ้ายังไม่ได้ก็มุ่งไปที่ สร้างความมั่นคงของฐานะการงาน เฉลิมฉลองความสำเร็จกับงาน ด้วยงานที่มั่นคงแล้วก็ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ก็ได้ ผลผลิตการเงินงอกเงยเลยนะคะ มีโอกาสได้สร้างธุรกิจ ของตนเองค่ะ มีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงด้วยค่ะ ถ้ายังเป็น ลูกจ้างบริวารเขาอยู่ วิริยะอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรให้ผลตอบแทนการเงินงอกเงยก็ต่อยอดออกไป สู่ตัวเองเลยค่ะเนี่ยราหูชาว กุมเองเลยนะไปเกี่ยวข้องการเงินค่ะขยันหาเงินค่ะ โดดเด่น เป็นเดอะสตาร์เลยนะคะ มีความหวังกำลังใจไม่ท้อถอยแล้วค่ะ คนโสดถ้าไม่ได้ลงจากคานนี้ก็เพราะว่ามีเกียรติและศักดิ์ศรีคนเก่งนะคะ เฉลียวฉลาดในการที่ค้นพบ ไอเดียสร้างสรรค์ที่จะทำความฝันให้เป็นจริงนะ มุ่งไปที่ สร้าง งานสร้างรายได้นะ มุ่งไปที่ การเงินค่ะนะ สุขทุกข์รวยจนความหวังกำลังใจ ข่าวดีที่รอคอยฟ้าเปิดสดใสคิดบวกแล้วค่ะ การเงินนี้จะมีเพื่อนร่วมการงานการสังคมนะ ราหูไปอยู่ในเรือน การเงินค่ะ การเงินนั้น ก็ได้จากการงานที่ เตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ มี หุ้นส่วนเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยค่ะนะคน ไม่โสดนะคนโสดนี่ก็ ถอยห่าง นะถ้าผิดหวังมานะมุ่งไปที่สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ รักหรือหลอกนะนะอันนี้ คนโสด นะ เคยถูก หลอกลวงเออ เคยถูกหลอกลวงมานะคะอืมถอยไปให้ห่างค่ะไป เริ่มต้น สร้างความมั่นคง จะรวยแล้วค่ะนะ ราหูไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยความขยันหมั่นเพียรกับงานนะค้น พบ ไอเดียที่สร้างสรรค์งานทางด้านความสวยความงาม งานตกแต่งบ้าน ให้สวยโออาค่ะบริหารจัดการเอง นะ ไม่หลอกตนแล้วค่ะอยู่กับ ความฝันมุ่งไปที่สร้างงานสร้างรายได้สร้างธุรกิจของตนเองเลยค่ะ ฝันเป็นจริงก็คือลงมือทำ ด้วยประสบการณ์ อ่านี้ก็ไปต่อที่ คน คนไม่โสดนะคะ อืมคนไม่โสดอ่าอันนี้คน คนโสดก็ได้ตั้งหลักได้มีตำแหน่งหน้าที่ธุรกิจลงตัวค่ะ คิดฝันอะไรแล้วจะเป็นจริง สร้างได้ด้วยมือตนเองค่ะ คนไม่โสดนี่ก็ได้เริ่มต้นนะให้ของขวัญรางวัลกับชีวิตนะคะ เหมือนถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะรวยค่ะมีการเงินใช้ สบายมือตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ค่ะอันนี้เด็กถือเหรียญค่ะ ถ้าเป็นบุตรหลานบริวารอยู่ก็ได้รับการสนับสนุน จากอีกฝ่ายนะเนี่ยตั้งแต่เด็กเล็กๆจนเติบใหญ่เลยค่ะ เกี่ยวข้องค่ะการเงินค่ะ อ่า ไม่น้อยไปกว่าคนโสดนะคะคนไม่โสดนี้มีโอกาสมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงหรือ ได้สร้าง งานของตนเองค่ะ ธุรกิจของตนเองเป็นการเริ่มต้นด้วยประสบการณ์นะ อืมอันนี้ก็ สิบเหรียญรวยเลยค่ะ โชคดี กับการที่ยังมีไฟอยู่นะคะ กุมไปเกี่ยวข้องการเงินเงินก้อนโต ได้มาจาก กรรมการกระทำปัจจุบันกรรม งานนี้สร้างงานสร้างรายได้ อันนี้ก็สิบถ้วย ใช่ไหมอ่ะสองถ้วยค่ะการหวนกลับมา พบกับสิ่ง ที่รักนะคะ เป็นการที่ ได้ทำการค้ากับหุ้นส่วนอีกฝ่าย ได้ทำงานที่รักเอาใจใส่ งานศิลปะก็ใช่ค่ะ อันนี้ก็เจ็ดดาบนะ เรียนรู้ศึกษาค่ะเก็บตัวศึกษา สิ่งที่วิริยะอุตสาหะนะคะเพื่อ การมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ได้เรียนรู้ เพื่อการงานค่ะ อันนี้ก็ สิบหมายกัดไม่ปล่อยค่ะงานนี้สู้สุดใจขาดดิ้นได้พบงานที่ จะติดต่อ ลงมือทำด้วยความขยันหมั่นเพียรนะคะอันนี้ช่วงเก็บตัวใฝ่รู้ศึกษา ต่อยอดค่ะ ช่วงเวลา ที่จะนำพลังมาสร้างงาน กัดไม่ปล่อยเลย โอกาสได้ ลงมือทำด้วยความขยันหมั่นเพียรค่ะ เตรียมพร้อม รวยค่ะนะคนไม่โสดนี่ก็ ถ้า นะมีคนมาหมายปองนี่ก็ ถ้าไม่สนใจนะเพราะว่ายังไม่ชัดเจนก็มุ่งไปที่ สร้างความรวยให้กับตนเองนะแต่งกับงานงานก็คือเงินค่ะ โชคดี รักหรือ หลอกยาวอยู่บนพื้นฐานของความจริงค่ะ ความจริงนั้นก็คือ ขยันแล้ว มีแต่ความ สุข นะคะสุข ไปยาวๆเลยค่ะ ด้วยพลัง ถูกที่ถูกทางทุกคนและถูกเวลาค่ะอันนี้ก็ถูกงานแล้วทั้งคน โสดและไม่โสดโชคดีค่ะ รักหรือหลอกค่ะ รักตนเองค่ะ ฟ้าเปิดสดใสแล้ว